สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับขอแจ้งการประชุมเชิงสารไลน์นะครับนะในเดือนตุลาคม 64 นะครับนะซึ่งจะจัดขึ้น 2 ตอนเหมือนเดิมนะครับคือตอนแรกนะตอนที่ 1 จะจัดขึ้นในเสาร์ที่ 9 ตุลาคม 64 นะครับเวลาเที่ยง 45 นะครับถึง 4:15 นาทีนะครับ3ชั่วโมงครึ่งนะฮะ พูดถึงมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลายนะครับโอกาสนะศักยภาพของ The Crash ใน 2021 นะครับจะเกิดนะวิกฤตนะเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคได้อย่างไรอะไรเกิดขึ้นก่อนอะไรเกิดขึ้นหลังนะครับ ต้องเรียกว่าเป็น Final Call นะเรียกนะเตือนครั้งสุดท้ายนะครับนะเนื้อหานี้นะจะอัปเดตขึ้นมาประมาณ 10-20% นะจากของเก่านะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมส่วนตอนที่2นะเป็นตอนที่ถัดมานะในเสาร์ที่ 16 ตุลาคม 64 นะครับเวลาเดียวกันนะฮะเที่ยง 45 นะครับถึง 4:15 นาทีนะครับ ก็พูดถึงการประยุกต์นะครับผ่านมุมมอง Fundamental มองเห็นปัจจัยพื้นฐานนะครับ Technical ข้อมูลเชิงสถิตินะครับแล้วก็ Cycle ต่างๆแล้วก็ Sentimental นะครับจับกระแสทิศทางของธนาคารกลางนะครับ โอกาสของ The Great Reset ในทศวรรษ 2020 นี้มีหรือไม่อย่างไรนะครับ Debt Crisis วิกฤตหนี้สินและ Debt Delivery นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่นะท่านใดนะครับสนใจนะครับ Final Call ฮะเป็นการเรียกเตือนครั้งสุดท้ายนะครับ โอกาส 80% นะที่จะเกิด Crash นะครับใน ปลายปี 64 นี้นะครับนะก็นับจากนี้ไปแล้วครับนะอาทิตย์ไหนเดือนไหนนะก็มีโอกาสเกิดนะครับ ท่านใดที่สนใจตอนใดตอนหนึ่งหรือสนใจทั้ง2ตอนนะครับก็จะมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะในสภาวะเช่นนี้นะ อย่างที่บอกนะครับนะทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเส9599นะ การประชุมเชิงสอนไลน์เนี่ยนะครับนะต้องเรียกว่า Final Call นะเป็นการเรียกเตือนครั้งสุดท้ายนะเพราะนับจากนี้ไปโอกาสที่เฟดจะทำ taper นะจะ ทำการปรับอะไรก็แล้วแต่เพื่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับนะซึ่งคาดการณ์ว่าจะมายาวนานนะ ส่วนตอนที่3นะสำหรับท่านที่สนใจนะได้มีโอกาสเข้าประชุมเชิงสารออนไลน์นะครับมาใน2ตอนแรกนะครับรอตอนที่3ต้องบอกก่อนนะครับตอนที่3เนี่ยนะต้องรอนะให้เกิดนะครับ Big Crash หรือ The Bust กันนะครับซึ่งคาดการณ์ว่า นะจะทำแล้วเสร็จอาจจะเป็นช่วงปลายปีนี้นะครับ64หรือล้นไปในปี65นะในไตรมาส1นะครับ ถ้ายังไม่เกิดBig Crash หรือ The Bust หรือ Burst นะครับนะตอนที่3นี้ต้องรอก่อนนะเพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันกับ2ตอนแรกนั่นเองนะก็รอสักนิดนึงนะ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับถึงมุมมองนะเศรษฐกิจการเงินในสหรัฐและก็ทั่วโลกนะครับ ส่วนตัวเองนะครับผมมองเห็นความน่าจะเป็นนะครับที่เศรษฐกิจการเงินนะของสหรัฐและโลกเนี่ยนะครับมีโอกาสนะที่จะฟื้นคืน และกลับไปเหมือนเดิมนะ เพียงแค่ 20% เท่านั้นนะครับนะ ย้อนกลับไปในกราฟนะรูปนี้นะซึ่งผมนะได้เอามาพูดในหลายคลิปนะจริงๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ 2020 เลยตอนที่เกิดวิกฤตนะโคโรนาไวรัสนะตอนนี้ยังไม่มีชื่อด้วยซ้ำไปที่เรียกว่าโควิด -19 เนี่ย นะก็มี นักเศรษฐศาสตร์นะครับนะเขาก็วิเคราะห์กัน ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมาตกท้องช้างลึกเหมือนกันนะกว่าจะฟื้นจริงๆนู่นฮะ 2023 นะหรือปี 66 นั่นเอง นะถึงจะเริ่มฟื้นนะครับนะไม่ใช่ว่าฟื้นกลับมาเท่าเดิมนะเพียงแต่ว่ามันสัญญาณชัดเจนว่าเริ่มฟื้นคืนตัวกลับมานะดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยผงกหัวขึ้น นะในช่วงประมาณปี 2023 นะปลายปี 2023 มันเองซึ่งก็จะสังเกตว่าเห็นช่วงเวลาใกล้ๆกับที่ทางธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve ตั้งเป้าไว้ใน forward guidance นะครับนะก็คือ ทิศทางนะล่วงหน้าเนี่ยที่ตั้งไว้ว่าเฟดเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในช่วงปลายนะของปี 2023 มันเองเห็นไหมสอดคล้องกัน เพราะว่า ช่วงที่เกิดโควิด -19 ใน 2020 นะเราจะเห็นความเสียหายในภาคส่วนเศรษฐกิจเนี่ยลงลึกพอสมควรนะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆปิดตัวจากการล็อกดาวน์จากปิดชั่วคราวไปปิดถาวรก็จำนวนมากนะผู้คนตกงานว่างงานก็เยอะนะ ทุกวันนี้นะถึงแม้จะมีการนะเปิดตัวนะมากขึ้นนะมีการคลายล็อกดาวน์นะเนื่องจากว่าเชื่อมั่นนะครับว่าวัคซีนเนี่ย นะจะสามารถสกัดกั้นนะ จะสามารถทำให้เศรษฐกิจฟื้นคืนกลับมาได้นะแต่ถ้าเกิดเราลองมองย้อนดูความเสียหายจริงๆในปีที่แล้วซึ่งเสียหายหนักมาก นะผู้คนก็เรียกว่าบาดเจ็บล้มตายนะทางด้านรายได้นะทางด้านหนี้สินเนี่ยไปเป็นจำนวนมากนะครับเจ๊งไปก็เยอะ นะคนตกงานว่างงานก็เยอะ ก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะวิถีชีวิตนะความเป็นอยู่นะการดำรงชีพนะการประกอบธุรกิจการงาน ไปเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้น จากความลึกนะที่ลงมานะรวมถึงนะถ้าเราไปมองเหตุปัจจัยพื้นฐาน นะที่สำคัญ2ประการนั่นคือปริมาณหนี้สินโลกนะครับนะที่พุ่งสูงมากขึ้น จากเดิมนะก่อนที่จะมีโควิด -19 กับปัญหาแกปช่องว่างนะครับความเหลื่อมล้ำนะ inequality เนี่ยนะที่ถ่างกว้างมากขึ้นเนี่ย นะสองประการนี้มันหนักหน่วงมากกว่าก่อนนะเกิด วิกฤตโควิด -19 นะครับแล้วมันก็เป็นตัวถ่วงรั้งนะการฟื้นคืนของเศรษฐกิจการเงินในสหรัฐและทั่วโลกนะ ถึงแม้นะข่าวนะใน ช่องต่างๆใน mainstream นะจะพยายามบอกว่าวัคซีนมาช่วยฟื้นเศรษฐกิจนะครับ แต่ถ้าเรามองตามการคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์นะในกราฟก่อนหน้านี้นะครับที่ผมอ้างอิงให้เห็นเนี่ย ก็จะเข้าใจเลยว่านู่นครับ ต้องปี 2023 เนี่ยหรือปี 66 นะครับปลายปีแล้วนะครับถึงจะบอกชัดๆได้นะครับว่ามันจะฟื้นหรือจะฟุบยาวต่อไปนะในทศวรรษ 2020 นี่นะครับ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยต้องระวังนะภาพที่เขาพยายามจะ โปรโมทนะพยายามที่จะ พูดนะในเชิงบวก นะในเชิงความหวังให้เรานะว่าเศรษฐกิจฟื้นแล้วดีขึ้นแล้วนะตัวเลขอย่างนั้นอย่างนี้ดีขึ้นการจ้างงานนะครับดีขึ้นนะอัตราการว่างงานต่ำลง นะครับ GDP เริ่มเติบโตอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ว่า ต้องบอกว่า คนทั่วไปนะก็จะมีความคาดหวัง นะเชื่อว่านะคาดหวังและเชื่อว่า นะทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม นะในเร็ววันนะจะกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ นะมีงานการทำปกตินะ มีรายได้ปกตินะครับ ซึ่งถ้าเรามองจริงๆแล้วต้องบอกว่า ใช้เวลาอีกหลายปีนะถ้ามันฟื้นจริงๆนะต้องใช้เวลาอีกหลายปีนะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว นะอย่างต่ำที่สุดก็คือ 2023 นะปลายปี 2023 ก็คือปี 2566 นั่นเองนะสัญญาณการฟื้นตัวเฉยๆนะครับยังไม่ได้เท่าเดิมนะครับ เพียงแค่ว่าสัญญาณฟื้นตัวนะครับนะและฟื้นคืนนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลประการนี้แหละครับที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะถึงความเสียหายในปีที่แล้วนะถึงโครงสร้างนะเหตุปัจจัยพื้นฐานนะหนี้สินที่เบ่งบานบวมมากขึ้นนะกับแกปช่องว่างนะทางความเหลื่อมล้ำทางความมั่งคั่งเนี่ยนะทางกว้างมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นผมจึงมองเห็นความน่าจะเป็นนะครับที่เศรษฐกิจการเงินโลก นะที่ผู้คนประชาชนทั่วไปทั่วโลกเนี่ยนะครับนะที่จะมีโอกาสฟื้นคืน นะคำว่าฟื้นคืนนะครับและกลับไปเป็นเหมือนเดิม นะเหมือนเดิมนี้ก็ก่อน วิกฤตโควิด -19 นะครับ นะผมเห็นมันมีโอกาสเพียงแค่ 20% นะครับ ก็แปลว่าอะไรครับผมเห็นมีโอกาสที่มันควรจะเกิด Great Reset หรือการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ Great Reset ก็คือการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ปฏิรูปครั้งใหญ่ นะปฏิรูปอะไรครับปฏิรูปเรื่องโครงสร้างหนี้สิน นะปฏิรูปทางด้านอะไรครับทางด้านความเหลื่อมล้ำช่องว่างนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะในสหรัฐ นะสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยผมมองเห็นทั่วโลกนะครับรวมถึงในสหภาพยุโรปนะ มาถึงในเอเชียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องบอกว่า ผมมองเห็นความน่าจะเป็นที่เศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ยหมายถึงทั่วโลกนะครับทั้งในสหรัฐนะซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการเงินโลกและมาทางด้านยุโรปด้วยนะครับ แล้วมาทางด้านเอเชียด้วยนะครับคือมองภาพมหภาคนะใหญ่ทั้งโลกเลย นะเมื่อมองจากเหตุปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะแล้วมองเข้ามาถึงในบ้านเราด้วยนะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับคือมองมหภาคภาพใหญ่นะมองแล้วความน่าจะเป็นที่มันจะฟื้นตัว ฟื้นคืนนะ เอาอันดับแรกก่อนคือฟื้นคืนฟื้นตัวยังไม่ได้เท่าเดิมนะครับแค่ฟื้นคืนฟื้นตัวเนี่ย ซึ่งผมบอกแล้วมันมีโอกาสชัดเจนเนี่ยคือในปี 2023 หรือปี 2566 นะสัญญาณจะชัดตรงนั้น นะมันมีโอกาสฟื้นคืนและฟื้นตัวเนี่ยกลับไปเหมือนเดิม นะเพียงแค่ 20% นะฮะก็แบบว่าโอกาสที่ผมมองเห็นว่า เศรษฐกิจการเงินทั่วโลกนะในสหรัฐในยุโรปมาในเอเชียถึงบ้านเราเนี่ย นะจะเริ่มฟื้นคืนนะผงกหัวขึ้นนะทิศทางชัดเจนว่าผงกหัวขึ้น ไม่ใช่ผงกหัวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะหมายถึงผงกหัวขึ้นอย่างชัดเจนแต่ยังไม่ได้เท่าเดิมนะหมายถึงว่าเริ่มผงกหัวขึ้นเนี่ย ในปลายปี 2023 หรือปี 66 เนี่ยผมเห็นมีโอกาสเพียงแค่ 20% นะฮะ นั่นหมายถึงว่าธนาคารกลางมีขีดความสามารถที่จะพยุงเศรษฐกิจเนี่ยฝ่ามรสุมต่างๆนานาเพื่อฟื้นคืนเศรษฐกิจเนี่ย นะผมเห็นมีโอกาสเพียงแค่ 20% นะ เพราะอะไรครับเพราะผมมองไปที่เหตุปัจจัยพื้นฐานตามที่เล่าให้ฟังแล้ว นะ เขาเรียกว่าช่องแกปนะที่ขยายกว้างขึ้นระหว่าง หนี้สินโลกนะทั่วโลกเลยนะครับ กับ GDP ทั่วโลกนะ มันกว้างขึ้น นะเสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินมันอ่อนแอลงนะในขณะที่ช่วงนี้นะพยายามจะฟื้นเศรษฐกิจต่างๆทั้งในส่วนสหรัฐ นะทั้งในส่วนสหภาพยุโรปที่เจอกระแสเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นกดดันซ้ำเข้าไป ในขณะที่จะทำการเปิดธุรกิจนะเศรษฐกิจต่างๆให้เกิดการจ้างงานอย่างเต็มที่นะ maximum employment ให้มีอัตราการว่างงานต่ำที่สุดเนี่ย แต่ปัญหาโครงสร้าง ทางหนี้สินนะที่พุ่งสูงขึ้นในขณะที่ GDP นะยังไม่ได้ฟื้น แกปอันนี้ทางกว้างขึ้นนะครับรวมถึงแกป นะช่องว่างทางความเหลื่อมล้ำนะฮะ มันขยายกว้างสูงขึ้นนะครับคนรวยรวยขึ้น ความมั่งคั่งยังกระจุกตัวอยู่ที่ข้างบน 1% คนรวยรวยขึ้นขณะที่คนส่วนใหญ่ 60% เนี่ย นะครอบครองทรัพย์สิน นะ ไม่ถึง 2% แล้วยิ่งเกิดโควิด -19 ยิ่งแย่นะคือพึ่งพาตัวเองไม่ได้ เจอหนี้สินกดทับ เจอหนี้สินท่วมทับนะครับ เจอหนี้สินถ่วงรั้งนะครับ ในขณะที่รายได้เนี่ยนะ มีแต่ว่าเท่าเดิมนะกับลดน้อยลงแต่หนี้สิน นะอาจจะมากขึ้น บางคนนี่กู้มาเพื่ออยู่รอดไปวันๆนะฮะกู้มาเพื่อกินใช้บริโภคนะ เพราะฉะนั้นแกลบช่องว่างนี้นะกับเรื่องของ หนี้สินนะที่เพิ่มมากขึ้นนะรายได้ที่ลดน้อยลง นะมันกำลังเป็นตัวถ่วงรั้ง นะซึ่ง ความกดดันถ่วงรั้งนี่แหละครับนะผมมองเห็นว่า นะโอกาส 80% เนี่ยมันจะเกิด Great Reset มันเป็นวิถีทางที่เหมาะสมที่สุด นะของการเกิด Great Reset อะไรที่มัน over value มากเกินไป นะที่มันเยอะเกินไปมันต้อง Great Reset ต้องเกิดการ ปฏิรูปเปลี่ยนแปลงลงมาปรับตัวลงมาให้สู่ correct value อย่างเช่นการเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินนะก่อนหน้านี้นะหลายทศวรรษ นะมันเกิดมาจากไหนฮะเกิดมาจากหนี้สิน หนี้สินที่พิมพ์เงินหนี้สินที่พิมพ์เงินเข้าไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆเหล่านี้ทำให้มันเกิดเงินเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินนะครับเขาเรียกว่า asset price inflation เกิดเงินเฟ้อทางด้านราคาในสินทรัพย์ทางการเงิน ซึ่งในที่สุด นะครับ มันจะไปได้เนี่ยมันต้องเกิด Great Reset Reset จากมูลค่านะของสินทรัพย์ที่เกินความจริงที่มาจากหนี้สินหนี้สินก็ต้องถูก reset เรียกว่า debt deleverage นั่นคือวิถีทางออกนะที่เป็นธรรมชาติที่สุด นะที่ผมมองเห็นนะครับ มันผมจึงมองว่าโอกาส 80% ของการเกิด Big Crash The Bust หรือ The Burst และเกิด Great Reset จริงๆเนี่ยอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับก็คือในปลายปี 64 เนี่ยนะครับแต่อย่างที่บอกนะเผื่อว่า 20% ว่าจะล้นเข้าไปในปี 65 นะครับแล้วก็เผื่อ 20% นะครับว่าโอกาสที่ธนาคารกลางเนี่ยจะยื้อได้ เราไม่ประมาทธนาคารกลางนะครับจะยื้อได้นะ ยื้อได้แล้วฟื้นได้ อย่างชัดเจนต้องไปในช่วงปลายปี 2023 หรือปี 66 นะ แต่มีโอกาสเพียง 20% นะครับที่ผมมองเห็น แต่ 80% ผมมองเห็นว่ามันเกิด นะครับ Great Reset นั่นเองนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับขอทุกท่านพิจารณาก่อนนะค่อยเชื่อนะครับก็เป็นเพียงมุมมองบริการส่วนตัวเท่านั้นนะครับนะใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะก็ขอให้พิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ